ทุกวัน แต่เป็นบางวันก็จะดู
<laughs> สวัสดีครับพบกับเราครับในช่อง
ที่ว่าตั้ง
พลายหนุ่มเสกนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาลุ้นภารกิจเหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิมทุกวันครับ นี่พลายหนุ่มเสกนะครับ มาเก็บมูลครับ วันนี้มีแค่
มา
2ช่องเอ้ย3 ช่องครับ
มา มา
โละแล้วไหม นะ
มามาเบนนะ
พอตอนนี้เรา ยัง รู้ว่ายังดูตึงๆอยู่นะครับก็คือ
อันนั้นดูครับตั้งกล้องไว้แต่
เวลาผ่านมานี่เรา
พูดห่างๆครับ
น้อยกว่านะครับ
ดูครับ <laughs> พยายามมากเลยครับ ดูครับตอนนี้ พลายหนุ่มเสกก็กินอย่างเมามันครับไม่สนใจครับ
ทำดีมีรางวัลชมไม่ได้ถ้าชมวันไหนแล้วโดดเลย
ก็บางครั้งก็ไม่เข้าสัญญานะครับ
นี่ครับ
บางครั้งเราก็ ต้องนะครับเราก็ต้องช่วย
ดูน้ำมันไหลครับซัวๆเลยครับ
แม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แม่แม่แม่ เย้ แม่
วันนี้เราก็มา เป็นตากล้องให้คุณตานะครับ พามาดูมุมนี้กันบ้างครับ <laughs>
เออปั๊มเกาะแล้วปั๊ม
มองคาติดมันตะพดด้วย
เอ
ขาหลังเลยทีนี้
๊ มามามา มา
ฮะ
วันนี้พี่ปาล์มก็ขาดอย่างมามันครับ
มามา
ดูดูดอกมา
มีโอกาสก็ต้องไขว่คว้ามาครับ
เอ้ วัดตัวนะไอ้พวกว่าเธออยู่ในไอ้กัน
ไปไอ้ดี
เจียงเราห้อยนั่นไหนเป็นเรื่องนน มามา มาแล้วมามา มา
นะเกาะที่บล็อก แล้วก็ถอยนะครับ
กินนี่แรงมากเลยครับ กินแรงโคตรแรงเลยครับ
อ่า
นี่ก็เป็นอาหารโลกของเราครับ ตอนนี้จ้องมองครับ ห่วงก้อนคำครับ
ต้องทำ หวงครับหวง ก็ทั้งกวาดด้วยครับทั้งถ่ายด้วยนะครับ ก็บางครั้งก็จะมี ให้ภาพบรรยาย เออดีใจดีกว่าไม่เคยมาหนอ ใจดีกว่า
เดี๋ยวจำทูน้องมาไหน ยืนไปทาง
ครับ
นี่พี่ปาล์มก็
อืม
คาดเอาคาดเอาเลยครับตรงนั้นนี่เป็นกองแรงมากครับ เราพยายามคาดแล้วครับ แต่เราคาดออกไม่ได้สักทีครับ เพราะว่าช้างเขาระแวงครับ
โอ้ยปั๊มมาเนี่ยเราจะไปทางไหนไม่ออก ทางไหนทางตุ้ม
นี่ไม่ได้เป็นการทรมานช้างครับ
แม่แม่แม่
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
แม่
เราทำให้เขาสบายครับ
แม่แม่
จะได้อยู่สบายขึ้นครับ กินก็ จะได้ไม่แรง
ที่พระอาจารย์ในหน้าตัวในมันในทางชีเวนยองแรกแล้วก็ทางกีกัน
รู้เรื่องคือครับ
มาไงมามาคือทางการทางไหนเนี่ย มาไงมา มาไง แต่ได้จีวะ แม่แม่มาไงมา เออ แม่
มาทางเรียนอยู่เลย
แม่ไงมา
มาไหน ปอกจำตัว
มาไงมา มาแล้วมา
ดู สังเกตดูครับ ช้างเขาตกมันแรงมากครับ อันนี้ไม่ใช่เป็น
รวมรายการดีว่ะ
แค่ปัสสาวะของเขานะครับ ไม่ใช่นะครับผม
นี่ห่วงโดเหรอ
ช้างที่ตกมันนี่เป็นช้างที่สมบูรณ์มากนะครับ
แม่บอกก็กองมูลคอยยกหัว ห่วงไม่ได้เยือง นี่ เอ๊ะ
<laughs>
เฮ้ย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 
ดูสันดูสัน
มาไงมา มาแล้วมา
ขาหลังดีดมันมาเลยครับขาหลัง
ใจน้องเมื่อกี้
เอ๊ะ
นี่ดีดมันมาเลย
มีการเคลียร์ขาแล้วนิดนึง
ขาล้างก่อนนะ
ผมซิกผมซิก
มากันมา
เคลียร์ขาล้างก่อนได้จะถูก
การเคลียร์ขานิดนึง
เออ
ไม่กลัวหรอกครับ แต่ก็เสียวๆ
มากันมา
กำลังเลี้ยวพี่กำลังเลี้ยวพอดีเลย
มาแล้วมา
โอ้โหครับ
โยกโยกเลย
ได้ช็อตเด็ดไปหนึ่งทีครับเมื่อกี้
มาเลย เชื่อมัน พูดกำลังไหน
นี่เขาทาบเฉยๆครับ ขาหลังอีกแล้ว <laughs>
เอาแล้วเอาแล้วสิเอาแล้วสิ
ขาหลังครับขาหลัง
เอาตัวนี้ให้
ขาหลังขั้นเทพครับ
ไม่ได้ว่าอยู่ดี
ฮะเฮ้ยโอเคงั้นยกขาหลังด้วยนะเนี่ยแบบนี้นะพัฒนา
<laughs> เหมือนม้าเลยครับ <laughs> ยกขาหลังเลยครับ
เขาเรียกว่าไอ้ พม่าพัฒนา
วัยรุ่นอเมริกา วัยรุ่น
เนื้อสวัสด
ไปก็จะมาฝั่งนี้ต่อนะครับ
กบเลยนะลุง ยกเป็นกบเลยนะเมื่อกี้นะเลยครับ โยนบังเสาก่อน เสานี่แหละครับที่วางไว้ สองเสา ได้
เดี๋ยวแล้ว
ขา สั่น เดี๋ยววางพื้นก่อน เดี๋ยวฝั่งด้านนู้นนะครับ
ที่วนอยู่นั่น
ไปเอ็กซ์ลองจะลองไปง่ายกว่า
สองตัวนี้ไม่กลัวเลยนะครับนี่
กลับไปลอง
แป๊บซี่ฮัลโหล ป้าไปมุมทุบไม่
เมื่อกี้คุณเป็นไรครับ
ไหน
เมื่อกี้เป็นไรครับ
โอ้โดนดีดขาหลังครับ
กระโดดดองๆเลยครับ
กระโดดดองๆมาเลยเลยครับ
พ่อสายอุ๊ ใช้ตัวไหนลอง
มาละมามาลงมามา เดินมาขึ้นมา
เราจะล่
ไปกีจายองตาม
อเขาฝั่ง
ตู้ป้ามุดลงทางตู้ป้ามทางเลยกระลวงยียิงทันที
ตัวอะไรก็เลย
อยู่ตรงหลังห้องน้ำนะ
ตรงข้างๆเดี๋ยวมันถึง
เป๊ปซี่
โหครับดูครับ
โอ้เป๊ปซี่
เนี่ยเป๊ปซี่ เป๊ปซี่
พอยังเหลือ
งี้
2-3 ตอนนะครับ
อย่าทำ
ฝั่งนี้เราก็เคลียร์ไปหมดแล้วนะครับ
ทำท่าคุดๆแก้วตามคุดเล่นๆ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยวยังไงค่อยเดินตามให้มันหันมาค่อยเดิน
เป๊ปซี่ครับ
รอก่อนรอก่อน
ขุดๆแค่นั้นแหละขุดออกเลย มาให้มา มา มา
เดี๋ยวให้พี่ทำตัวกับ
มา มา
เฮ้ย อ่ะเมื่อแล้ว กูทำไงนั่งมายาอยู่ตรงเหนือ
โอ้โหครับ เมื่อกี้ ไม่ได้เป็นการทรมานนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เราให้รับชมเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ